คำนี้ขอให้พี่น้องเด้อพี่น้องหมดสุขุสุคนมาเด้อมากินนำกัน ข้าวบ่ได้ก็ข้าวเหนียว สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยลุงป้าน้าอาโมสุผู้สุคนมื้อนี้ก้าสิพาทุกคนมากินลาบหมากจองพี่น้องเป็นอาหารที่แบบเป็นของโปรดเลยทีเดียวเนาะพี่น้องแซ่บๆมีมะเขือมะแขว้งแล้วก็ฟักต่างๆเนาะพี่น้องแม่ก็ลงมือก่อนสบายดีดูแม่
สบายดี
นี่เฮาสิมากินผู้เฒ่าก็กินได้พี่น้องมันเป็นอาหารแบบอย่างแบบมีแต่ฟักนะพี่น้องเครื่องใส่ก็มีแต่ฟักมีหอยมีฟักมีหมักเฟ็ดอ่าหลักๆเนาะพี่น้องแล้วก็ปลาอย่างก็คือเขาเอิ้นลาบหมากจองพี่น้องมาเด้อกินน้ำข่อยพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอ้าวไปเลยนั่งน้ำกันก่อนบ่พาไป
ฝ่ายเดียว
อืม
อีหละลิ้นนั่นน่ะบาเด้อ
แม่ก็กินน้ำน้อยหนึ่งพี่น้องเพิ่นเจ้ากินแล้วบ่เพนก็คือเพิ่นกินแล้วเพนอืมแล้วกินบ่กินบ่บ่กินแล้วบ่กะบ่อืมมาพี่น้องร้านก็บ่กินน้ำนี่ก็คือลาบหมักจองเนาะอันนี้เป็นของเอื้อยแบ่งมาให้อืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์
มาเด้อ
กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ข้อยแหน่เด้อ
น้องไปไดเบลพี่น้องมันก็แซ่บอยู่อืมมาเด้อแม่กินข้าวกินลาบหมักจองแหละแม่มาดื่มน้ำอืมอันนี้ครับมักถั่วก็ใส่อยู่แล้วเป็นฝีมือของเอื้อยเอื้อยแบ่งมาให้พี่น้องกินสลัดหลายๆก็คืออาหารประเภทนี้บ่แม่นอาหารที่แบบยังพี่น้องเป็นอาหารแบบแซ่บเนาะผู้ใดก็กินได้บ่แม่นดิบบ่แม่นหยังนะมีแต่ฟักหมักไหม้ซื่อๆพี่น้อง <laughs> อืมอยากเมื่อนำเราบ่จังหาเนาะ <laughs> พี่น้องมักถั่ว เห็นมาแล้วก็อยากเมื่อนำรถเนาะอีหล่ามาไว้ซื้อเอาแม่เออเขาเจ้ากล้าเอาอืมมาพี่น้องกระแซบไปได้เนี่ยมันเป็นอาหารกินแล้วมันเย็นท้องพี่น้องตัวนี้แซ่บยายยายหลานสาวมาเลยทุกคนมันแซ่บก็คือลาบหมากจองเขาจะเฮ็ดแบบต้มเอาปลาสินะพี่น้องต้มเอาปลานิลปลานิลปลาดุกนาแห้งแซ่บเนาะเขาต้มแล้วเขาก็เอาน้ำต้มปลามามาเป็นน้ำตัวนี้แซ่บใส่หมักแข้งมีหมักแข้งหมักเขือหมักถั่วแล้วก็ฟักบัวหัวหอมแล้วก็หอยนำนี่พี่น้องตอนหอยนี่คำนี้ขอให้พี่น้องเด้อพี่น้องหมดสุขุสุคนมาเด้อมากินนำกันข้าวบ่ได้ก็ข้าวเหนียวลาบหมักจองผู้ว่ะพี่น้องเคยกินบ่นี่พี่น้องเห็นอยู่บ่เนี่ยอืมเอาสิ่งเงี้ยๆให้อืมแม่ก็กินน้ำน้อยหนึ่งเพราะว่าเรากินก่อนแล้วเรากินข้าวเที่ยงก่อนเบลเจ้าระวังหมดแดงดินด้วยล่ะเด้อมาไว้มานั่งเรียนนะบอกกล้าไว้ร้านกับบ่มาจ้ะผักบัวเชียงยำมาแข้งแซ่บพี่น้องสลัดมื้อนี้ลมแห้งเลยบรรยากาศก็มื้อก็บ่ได้ไปป่าพี่น้องเพราะว่าไปขุดคุ้มมันมื้อ อืม ถือตอนหมักเพชร อืม อืมครับ สีมือเอื้อย เอื้อยคนกลางพี่น้อง ผู้ที่มักมาลีนำกาตลอด อืม อืมก็อยากเข้าแห้ง พอตอนนี้ก็สองโมงแล้ว อืมต่อมะเขือ หั่นมะเขือกันใหญ่ๆ มะเขือก็คือ มะเขือสดๆพี่น้องเอ้ยเอาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย อืม สิหมดละ อืม แซ่บ สลัดสลัด มาเด้อลุงปันนะอาเอ้ย แม่แม่พี่พี่ทุกท่าน อืม ลาบหมากจอง สิบนายหนึ่งประมาณสิบพันแหละพี่น้องเอ้ย มันแพงในหมากเนี่ย เขาจะเอามานะเขาจะสิ เสน้ำพอเสน้ำมันสิเป็นแบบพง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 ขึ้นคล้ายๆคือวุ้นเด้ อืมหลานสาวกะ อ๋อไอ้หมดจีนะยันมันมีงูมันหกไป มันน่ะ มานั่งนะไป สบายดีไว้ มานั่งพี่ มานั่งทางเบากาพี่พี่ ยังไม่มันสิเขี่ยตาเนี่ย มาพี่ย้ำมานั่ง ย้ำมานั่ง สบายดีไว้สัน หลานสาวกับพี่น้อง เพิ่นอายกล้องแต่บลินได้เนี่ยบลิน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 ตัวนี้บลิน เบลบอกเคยดื้อแม่นบ่ หลานสาวมาคิดอืม ดาไปใช้ละ หึ บอลินบอลิน หึ ตะกี้คือบอกพังควมเลยคือบอกบอกพังควม บ่ เบลดื้อเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ คอยบอกสาวสาวเด้อดื้อเด้อ อืม ไปดีน้ำใหญ่ไป อืม หมดแล้วพี่น้อง ข้าวก็ติดมือ ขออนุญาต กินมาเลย บอลินกับข่อยอันนี้ ข่อยบ่แพงเด้อสิบอกให้เด้อ คาลีนั่นนี่บอกกล้าบ่แพง อืม บอกบ่พังควมนั่นนี่เด้อ ข่อยบ่ให้นอนน้ำตะแลง ข่อยบ่พังควม ไปใช่อ่ะ งอกเลยบ่ งอกอะไรแม่นบ่ ฮะ เบลหาดื้อเฮ้ยข่อยบอกบ่ฟังความ หายเดี๋ยวพี่น้องไปเลย อย่าไปเด็ดดอกไม้เด้อ อย่ามามีแม่หมดไปไปไป เดี๋ยวให้มันหมดครบแล้ว ป้าพี่น้องคำสุดท้าย ขออนุญาตจับถ้วยด้วยพอ แซ่บ อืม แม่ก็มากินน้ำละเอียดหนึ่ง แม่มากมากกินแบบนี้ อืม อืม คมๆในหนึ่งพี่น้องหมักแขวงหมักเขือปนกัน อีหลาอย่าไปบิดหมักแขวงเด้อ มันอันคันคายเจ้าเด้อ เอาอีกคำหนึ่ง เสียดายน้ำมันพี่น้อง ขออนุญาตยกเด้อพี่น้องแซ่บอืมอืมแซ่บคักเลยเดี๋ยวขอเป็ดข้าวก่อน คือข้อยบ่ได้กินข้าวแบบนี้หลายมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปกินหลายเทื่อแล้ว ตั้งแต่ติดโควิดแล้วก็คือบ่ได้ถ่ายคลิปเลยบัดนี้ดีแล้วก็เลยว่าสิมาพาพี่น้องมากิน มากินมาหยังแหน่เนาะบัดนี้ พาลงทุ่งลงท่าก็หลายเทื่อแล้ว <coughs> ก็เลยมื้อนี้สิพามากิน กินอิ่มแล้วพี่น้องแซ่บๆขอกินเผื่อทุกคนเลย พี่น้อง มาฮอดนี้กากะขอขอบใจก็คือขอบใจเอื้อยแหละที่เพิ่นเฮ็ดลาบหมากจองมาสู่กากินแล้วก็ขอโมขอบใจพี่น้องสุขุสุคนทางฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาลุงป้าน้าอาแม่ป้าพี่ๆน้องๆหมดสุขุสุคนที่ให้การติดตามครับชมกาตั้งแต่ต้นจนจบหับเบิ่งหับชมแล้วถ้าหากมักถึกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กาแน่เด้อบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า